Game on.
ตึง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 สวัสดีครับพบกับผมโนปินตัสนัทปิ่นโตในรายการ Game On รายการที่พาคุณไปเปิดโลกใหม่ในวงการเกมกับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องมีเกมใหม่ๆ มาอัปเดตให้คุณได้ทราบก่อนใครอย่างแน่นอนครับ เกมที่ผมจะพูดถึงวันนี้ เป็นเกมที่จะพาทุกคนย้อนกลับไป สู่ยุคเริ่มแรกของโลกใบนี้เลยครับ คุณจะได้เจอกับไดโนเสาร์ต่างๆ มากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์กินพืช สัตว์กินเนื้อ สัตว์ประหลาดหน้าตาแปลกๆ นี่มีหมดเลย เกมนี้เชื่อไหมครับ มันชื่อว่า ARK Park ครับ พอพูดถึงไดโนเสาร์ครับ โอ้โห พื้นสะเทือนเลยครับ มันมากันแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห อย่าวิ่งผ่านอย่างนี้สิ มันเยอะมากเลย ก็อย่างที่บอกนะ ค่าย Snail Game เนี่ยเขาได้นำเกมที่มีอยู่แล้วก็คือ Ark Survival Evolved นะครับ มาพัฒนาเป็น ARK Park ซึ่งเกมนี้คุณจะได้สวมแว่น วี อาร์ เข้าไปเจอกับไดโนเสาร์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ เหมือนกับพระเอกหนังเรื่อง Jurassic Park ที่ชื่อว่าคิดแป๊บแฮ่คิดแคทแฮ่คิดแพทอ้าถูกแล้วครับคริสแพทนั่นเองครับ นี่แหละครับคือความน่าตื่นตาตื่นใจของมนุษย์อย่างเรา ที่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในโลกไดโนเสาร์ล้านปี ที่มีไดโนเสาร์นานาพันธุ์ล้อมรอบเราอยู่มากมายเต็มไปหมดขนาดนี้ครับ จะเป็นอย่างไรตื่นตาตื่นใจแค่ไหนไปชมกันได้ในช่วง Game News
Imagine what it is like to follow in the footsteps of giants. Stomping on a planet just like Earth. Dinosaurs from millions of years ago are back. You want to know more about them? They are no longer just pictures in a book or fossils in a museum. They are living, breathing, roaring giants standing next to you.
Now, open your eyes. Take a deep breath and get ready to see that everything you've ever imagined is real.
อย่างที่เห็นไปนะ มันไม่เหมือนกับ ARK ที่คุณเคยเล่นมา เพราะอันเนี้ยคุณจะสามารถสวมแว่น วี อาร์ ครับ แล้วเข้าไปอยู่ในโลกของไดโนเสาร์ได้ นอกจากนั้นนะครับ เกมนี้ยังเป็นระบบ multiplayer ด้วยนะครับ ให้คุณสามารถชวนเพื่อนๆเนี่ยไปแบบแว้นดูไดโนเสาร์ด้วยกันในโลกนี้ ตัวเกมจะวางขายในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะ เพราะฉะนั้นแฟนๆ ARK ห้ามพลาดนะครับ ออกทั้ง สาม ระบบเลยครับ พี เอส วี อาร์ เอช ที ซี Vive แล้วก็เครื่อง Oculus Rift ครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆ หามาจับจองให้ดีใส่ วี อาร์ แล้วไปลุยในโลกไดโนเสาร์ด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องของ วี อาร์ แล้วนะครับ ก็หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจงงว่าควรจะซื้อแว่นของเจ้าไหนดี เพราะมันมีหลายยี่ห้อมากครับ ตอนนี้ทั้ง Google ก็ทำแล้วนะครับเอ่อ Oculus Rift เอช ที ซี Vive พี เอส วี อาร์ ตาลายไปหมดอะแบบมีเกมหลายเกมด้วยไง ทั้งเกมบนมือถือ เกมบนคอมพิวเตอร์ เกมบนเครื่อง PlayStation Xbox แล้วเราควรจะซื้ออันไหน วันนี้นัดปิ่นโตขอเสนอ อุปกรณ์น้องใหม่แห่งวงการ วี อาร์ ที่จะตอบโจทย์ทุกเครื่องเกม แว่นอันเดียวเล่นได้ทุกเครื่องครับ เจ้านั่นชื่อว่า เอ็ม วี อาร์ Ascend นั่นเองครับ เออ นี่แหละครับ คือนวัตกรรมที่คู่ควรกับเกมเมอร์อย่างเรา เพราะว่าเจ้าแว่นนี้มีชิปพิเศษที่สามารถเล่นได้กับทุกเครื่องเกมครับ หน้าตาของมันฟังก์ชันของมันจะเป็นอย่างไร ลองไปดูตัวอย่างของ เอ็ม วี อาร์ Ascend กันได้ในคลิปนี้เลยครับ โอ้ อย่างที่บอกอุปกรณ์ตัวนี้ล้ำจริงๆครับ เอ็ม วี อาร์ Ascend ตัวนี้นะครับเขามากับแว่นหนึ่งอัน แล้วก็ controller หนึ่งจอยนั่นเองนะ controller ตัวนี้มีความพิเศษนะครับ เพราะว่าทางบริษัทต้นสังกัดเนี่ย เอ็ม วี อาร์ Global เขาได้นำเอาจอยของ พี เอส สี่ แล้วก็ Xbox เนี่ยมาพัฒนาแล้วก็ฝังชิปพิเศษตัวหนึ่งซึ่งสามารถทำให้เชื่อมต่อกับทุกเครื่องเกมได้หมดครับ เพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าจบจบทุกปัญหาของการเล่นเกมกับหลาย ๆ เครื่องแล้วนะครับ ถ้ามีแว่นตัวนี้แล้วก็มีจอยตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลยทั้ง พี ซี พี เอส โฟร์ Xbox ซื้อเถอะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เท่านั้นเองงั้นเหรอ อาจจะแพงก็ได้นะครับ ยังไงก็อยากจะรู้ความแรงของมัน สเปคของมันมากกว่านี้ สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เป็นเว็บไซต์หลักของเขาเลยล่ะครับ เอาล่ะ นี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดในวันนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามนัดปิ่นโตเนี่ยก็สามารถเปิดทีวีช่อง Gen Z ทุกวันจันทร์สี่โมงเย็นรายการ Game On จะมาให้คุณได้ดูก่อนใครเลยล่ะครับ โอ้และนัดปิ่นโตก็จะเสนอหน้ามา ไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอน นอกจากนั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะดูย้อนหลัง ซึ่งทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับวิธีการดูย้อนหลังทำอย่างนี้ครับ หันหลังก่อนหนึ่ง สอง สามดูย้อนหลัง หาไหม เครียดไหมไม่หาแล้วพาเครียดกราบขอโทษตรงนี้ด้วย วิธีการดูย้อนหลังมี สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกคือ Facebook ของ GenC ที วี เข้าไปกดไลค์เอาไว้ครับ คลิปของผมเนี่ยจะเด้งขึ้นมาวันจันทร์หกโมงเย็นเขาเรียกว่าจบแบบชนจากจอเงินก็ออกมาที่ YouTube เลยนะครับ นอกจากนั้นพูดถึง YouTube ก็ต้องเข้าไปกด subscribe กันด้วยนะครับ ช่อง GenC ที วี เหมือนกันครับ วันจันทร์หกโมงเย็น Game On เด้งขึ้นมาก่อนใครแน่นอน วันนี้นัดปิ่นโตหมดเวลาแล้วต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Game On รายการที่เปิดโลกใหม่ในวงการเกม กับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ